สวัสดีครับ people สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะสำรวมหน่อย <laughs> เพราะว่าผมจะพาทุกท่านมาสถานที่แห่งหนึ่งนะ เป็นสถานที่เก่า อายุประมาณสักสองร้อยปีวะซ่านนั่นก็คือวัดป่ากระทุ่มนะครับ อยู่นครนายกนี่แหละ นี่ครับ เก่าจัดโอ้ยนะโว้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 ดูสภาพซะก่อนนะ เป็นวัดเก่าโบสถ์เก่าอยู่กลางทุ่งนา เหตุผลที่ย้ายไปย้ายหนีจากที่นี่ก็คือน้ำท่วมนะครับ ก็เลยทิ้งไว้แต่โบสถ์เก่า เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชม ก็เชื่อว่าทุกท่านอาจจะเคยมาแล้วล่ะนะครับ หรือใครอาจจะไม่เคยมาก็รับชมไปพร้อมๆกันเด้อ ไป เดี๋ยวเข้าไปสักการะพระด้านในก่อนครับ โอ้สถานีตรงนี้จะใช้ถ่ายภาพยนตร์ถ่ายละครหลายเรื่องอยู่นะ พูดนะโอ้โอ้มีสถูปเก่าด้วยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปสักการะพระในโบสถ์เก่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ โอ้สุดจัดครับอ่าโอ้ว้าวโว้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 สุดจัดครับสุดจัดสุดจัดอืมเก่ามากเลยโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสักการะพระก่อนนะแป๊บนึงเอาละครับพี่เพื่อครับ
ถ่ายรูปไว้
งานไหนงานนั้นแหละครับ มาโบสถ์ที่ไรหรือมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไรเราก็จะไม่พลาดนะ นี่ครับตัวดีเหมือนเดิม ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ ดูเอาเองเด้อนี่ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ เบาได้เบานะ ไม่ได้ให้หวยไม่ได้อะไรหรอกถ่ายให้ดูเฉยๆครับ โอ้ย เก่าครับ เบิ้งครับ ขออนุญาตเด้อปูเด้อขออนุญาตชื่นชมบารมี ปูหน่อยอ๋อดูความเก่าครับโอ้ย คล้ายๆวัดเลขธรรมกิจเลยนะที่อยู่ ตรงแถวองครักษ์กันนะครับอำเภออำเภอบ้านนาน ในอีกคลิปหนึ่งที่เราไปถ่ายมาที่เราพาปีพวกเราไปชมมา บรรยากาศคล้ายๆกันเลยครับ นี่เก่ามากอายุสองร้อยปีนะนี่ โบสถ์แห่งนี้ แต่ว่า พยายามมองหา ภาพ วาดผาผนังอยู่ยังไม่เห็นมีเลย อ๋อ เก่าจัดครับเก่าจัด อืม อ๋อ อันนี้ด้านหลังโบสถ์ อืมเป็น ทางออกครับ อืม ว้า สุดจัดครับสุดจัด ไปครับเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆความสวยงาม โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ อ๋อ โอ้ สายนาคราชก็มีนะครับ ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ให้เดินหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาเดินบนสะพานไม้ข้างนอกนะ ตรงนี้อาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ไปครับว้าว โอ้โห ดูครับ บางคนก็เดินอธิษฐานจิตรอบ รอบโบสถ์เก่านะ อายุน่าจะราวๆพอๆกันกับวัดเลขธรรมกิจนะครับดูแล้ว สองร้อยปีร้อยปีสองร้อยปี โอ้โห ดูต้นทรงต้นไทรครับขึ้นเต็มอยู่ อ๋อ คลาสสิกมาก อืม สวยครับสวยจัดสวยจัด อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ วัด ตอนนี้ย้ายหนีไปหมดแล้ว ถาม ชาวบ้านแม่ค้าอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้บอกว่าน้ำท่วม เลยต้องจะเป็นต้องได้ย้ายวัดหนี อ๋อ นี่ครับด้านหลังโบสถ์ อุ้ย เบิ้งครับ หากไม่แสกมานู้ กิ่วกันไม่ได้มีวนไม่บอกอ้อมมันทุกคน นี่ ชายหลังคาโบสถ์ไม้ยังอยู่อยู่เลยเด่น อ๋อโถ อลังการวิจิตรเนี่ย นี่มุมนี้นี่สวยจัด ว้าว มันเยี่ยมไปเลยเงียบสงบมากนะผมมาเงียบมากว่าจะมีเราพี่เพื่อนนักท่องเที่ยววนๆไปวนมาอยู่ สลับกันไปสลับกันมา อ๋อ เก่าจัดเก่าจัด สถูปตรงนั้นน่าจะเป็น สถูปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับดู ไม่แน่ว่าเป็นสถูปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใด น่าจะเป็นของเจ้าอาวาสได้ดูแล้ว เก่ามาก หรือว่าเป็นของชาวบ้าน ที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บนหน้าโบสถ์เลย อาจจะ ต้องเป็นบุคคลสำคัญ ชั้นสูงอยู่แหละดูแล้ว อ้าว งดงามครับงดงามครับ สวยจัดสวยจัด เนี่ย บรรยากาศคร่าวๆ เขตวัดเก่าท่านนี่ อ๋อ เป็นสระเป็นบ่อเก่า น่าจะเป็นเขตวัดใหญ่หมดเลยแหละโซนนู้น ดูครับ ดูมุมกว้างกัน โอ้โห ต้นมงต้นไม้เต็มเลย วายัดโอ้ย วายัด วัดย้ายไปอยู่ จุดใหม่แล้วนะครับอยู่ตรงนู้นนะชื่อวัดอะไรผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ชาวบ้านเขาบอกผมอยู่ผมสอบถามรายละเอียดมาเมื่อกี้คร่าวๆนะครับ เหตุผลที่ย้ายเพราะว่าน้ำท่วม โอ้ เขตวัดหมดเลยได้นี่ เลยไม่รู้พื้นที่ตรงนี้สรุปแล้วยังขึ้นเป็นที่วัดอยู่หรือเปล่าน่าจะเป็นที่วัดอยู่เลยครับ บึงน้ำตรงนี้เป็นบึงคล้ายๆบึงบึงน้ำเก่าโบราณเลยเนาะ โอ้ ดูครับ มุมกว้างกัน โอ้ ต้นไทรต้นโพต้นไทรเต็มเลย สุดจัดมากครับบรรยากาศสวยงาม ว้าวดีงามครับดีงาม ใครอยู่ใกล้ก็มานะครับ เอาเรื่องอยู่ ประมาณนี้แหละครับ วัดป่ากระทุ่ม ใกล้ๆใครใกล้ใครอยู่ใกล้ก็แวะ มาได้นะ ว้า มุมกว้างฝั่งนี้ครับโอ้สวยงามจริงๆเลย อิฐมอนเขาเรียกอิฐมอนใช่ไหม โบสถ์เก่าอิฐมอน อิฐเก่าอิฐแก่ ว้า เอาละครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพามาเยี่ยมชมมาทำบุญ มาทำบุญวัด ป่ากระทุ่มนะครับ ก็คงจะประมาณนี้แหละ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเองมาสัมผัสเองครับ บอกได้คำเดียวว่าดีดีจริงๆอ่ะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับพี่โพบ๊ายบายครับ